ซิลิโคนมี 2 แบบถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ซิลิโคนแบบทั่วไปที่เขาใช้ตามท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นซิลิโคนราคาถูก พอใช้ไปสักพักนึงแล้วมันจะสะสมอยู่ในเส้นผม แล้วมันจะเรียกว่า product build up นะคะ มันจะทำให้การดูแลรักษาเส้นผมคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้น แบบนี้อธิบายให้ฟังนะคะ เส้นผมแบบนี้นะ ถ้าคุณใช้ซิลิโคนที่มันทั่วไปตามท้องตลาดที่เขาใช้กันนะ มันจะไปเคลือบผมใช่ไหมแล้วเวลาที่คุณจะดูแลผมหรือว่าใช้ครีมหมักผมนะคะบำรุงเส้นผมเนี่ย มันจะทำให้ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมพวกนั้นน่ะ มันเข้าไปในเส้นผมได้ยาก สังเกตได้ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยใส่อะไรลงไปแล้วมันมีความรู้สึกมันไม่เข้าไปข้างในเส้นผม มันไปอยู่ข้างบนเส้นผมแต่มันไม่เข้าไปข้างใน อันนั้นน่ะลองให้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นจากผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้ที่มันมีซิลิโคนมากไปหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันซิลิโคนที่มันสามารถล้างออกได้ง่าย ซิลิโคนที่ล้างออกได้ง่ายเนี่ยมันจะแพงกว่าซิลิโคนทั่วไปตามท้องตลาด เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เกรดพรีเมียมขึ้นมา เกรดพรีเมียมขึ้นมาเขาจะ